โอเคอยู่ตรงนี้หรือว่าไฟนู่น ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไปนี่มันไม่มีทีเล่นนะ ตรงนี้นะไม่ค่อยไหล ไหลไม่มาก คุณบอยให้บอยเข้าไปในห้างไปเลย
แต่ตรงนี้ว่ายง่ายไม่ใหญ่เพราะน้ำมัน ไม่ใหญ่ ใช่นี่ตื้นเลยครับนี่ตื้นเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามขออีกรอบนะหนึ่งสองสามเอาขาห้อยตรงนี้ได้ไหมขยับไปอีก ห้อยลงให้ห้อยลง ใช่ประมาณนี้ ไขว่ห้างก็ได้ อ่า เนี่ย คุณพี่ครับขออนุญาตนะฝากแว่นให้คุณพี่เขาเอาเอาคาดหัว เอาแว่นคาดหัว
ไม่ได้เลย
ลมนิ่งๆอ่ะ ใส่กว่านี้นี่ลมมันผิวนิด
อ๋อ
จะเห็นปลาว่ายอยู่ตลอดน้ำมันตื้น นี่มันมันลึกประมาณสามสี่เมตร
อ๋อ
น้ำไม่ลึก
อุ้ยใส่มากเลยพี่
เบิดนั่นเลยลูกเบิด
น้ำมืดใช่ไหมครับ
จับจับเบิดได้ไปยืดเลย
ตู้มาไม่ครบปี
ดูฮอบอย่างเงี้ย
เดี๋ยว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 
เลีย